แจ่ว ลาบ อืมที่ดี อยู่บ้านลูก แจ่ว ลาบ ที่ดี อยู่บ้านลูก มาด้วยจ้ะ เฮ็ดงานส่งเพิ่น ลาบปลาแซ่บแซ่บ แจ่ว ลาบต้มปลานิ้นเอามาตะนาจ้ะ เอาปลามาตะนา มาด้วยจ้ะ เฮ็ดงานส่งเพิ่น ลาบปลาแซ่บแซ่บ แจ่ว ลาบ เขาเขาบ้านเขาค่ะ ต้มต้มแบบบ้านๆเขาเลยจ้ะ มือหนึ่งจับกล้อง แบบ ลูกกระเจี๊ยบ สวัสดีจ้า กินข้าวค่ะ ต้มปลา อันนี้ลาบปลาตองจ้ะ ดูผักก่อนลาบปลาฉลาดปลาตอง เกลือกา ต้มปลานิ้นเอามาตะนาจ้ะ เอาปลามาตะนา แบบ ลูกกระเจี๊ยบ ลาบปลาฉลาดปลาตอง เกลือกา ค่ะ ผักน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ มากินข้าวกับลาบปลาตอง ลาบ เขาขอบ้านเขาค่ะ ปะตอง จะพอดี เจ้า ลาบคลิปนี้ออกแค่นี้แหละค่ะ เอามือจับกล้องค่ะสวัสดีจ้า ขอบคุณ เฟซบุ๊ก ขอบคุณ เอ ไอ ขอบคุณคุณม้าขอบคุณเพื่อนทุกๆท่านนะคะ ปะตอง จะพอดีดี อยู่บ้านลูก เจ้า ลาบ มาขี้นก มาแล้วจ้ะ เหตุงานทรงเพิ่น ลาบปลาแซ่บแซ่บ มาขี้นก ค่ะ ผักน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ มากินข้าวค่ะลาบปลาตอง ลาบปลาตอง จะพอดี ต้มต้มแบบบ้านๆเฮาเลยจ้ะ มือหนึ่งจับกล้อง ต้ม แซ่บคักจ้ะ แบบ ลูกกระเจี๊ยบ ต้ม แซ่บคักจ้ะ สวัสดีจ้า กินข้าวค่ะ ต้มปลา อันนี้ลาบปลาตองจ้ะ ดูผักก่อน ต้มต้มแบบบ้านๆเฮาเลยจ้ะ มือหนึ่งจับกล้อง เขาขอบ้านเขาค่ะ มาด้วยจ้ะ เฮ็ดงานส่งเพิ่น ลาบปลาแซ่บแต่ค่ะ ผักน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ มากินข้าวค่ะลาบปลาตอง ลาบ ขอบคุณเฟซบุ๊กขอบคุณ เอ ไอ ขอบคุณคุณม้าขอบคุณเพื่อนทุกๆท่านนะคะ แบบ ลูกกระเจี๊ยบ ต้มปลานิ้นเอามาตะนาจ้ะ เอาปลามาตะนา คลิปนี้เอาแค่นี้แหละค่ะ เอามือจับกล้องค่ะสวัสดีจ้า มาด้วยจ้ะ เฮ็ดงานส่งเพิ่น ลาบปลาแซ่บแซ่บคลิปนี้เอาแค่นี้แหละค่ะ เอามือจับกล้องค่ะสวัสดีจ้า อ่อนอ่อน แบบ ลูกกระเจี๊ยบ ต้ม แซ่บคักจ้ะ เจ้า ลาบต้มปลานิ้นเอามาตะนาจ้ะ เอาปลามาตะนา เจ้า ลาบที่ดี อยู่บ้านลูก มารักขี้นก ที่ดี อยู่บ้านลูก คลิปนี้เอาแค่นี้แหละค่ะ เอามือจับกล้องค่ะสวัสดีจ้า เขาเขาบ้านเขาค่ะ อ่อนอ่อน ขอบคุณ เฟซบุ๊ก ขอบคุณ เอ ไอ ขอบคุณคุณม้าขอบคุณเพื่อนทุกๆท่านนะคะ มาแล้วจ้ะ เหตุงานทรงเพิ่น ลาบปลาแซ่บแซ่บ อืม คลิปนี้ออกแค่นี้แหละค่ะ เอามือจับกล้องค่ะสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า กินข้าวค่ะ ต้มปลา อันนี้ลาบปลาตองจ้ะ ดูผักก่อนต้มปลานิ้นเอามาตนาจ้ะ เอาปลามาตนา เจ้า ลาบคลิปนี้ออกแค่นี้แหละค่ะ เอามือจับกล้องค่ะสวัสดีจ้า อ่อนอ่อน